อนุญาตเปิดไฟสักครู่ก่อนที่อุ๋งอิ๋งจะร้องนะจ๊ะเออขออนุญาตเปิดไฟ
เอาเปิดทำไม
เปิดไฟเปิดทำไมอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนอีกหนึ่งผู้ร่วมรายการเมื่อสักครู่แจกไปแล้วกับสบู่สมุนไพรอิงออน
อ๋อ อิงออน ครับ
นะครับสบู่สมุนไพรแท้อยากผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออนส่วนอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนครับแอปวิว
โอ้ย
แอปซีรีส์นะครับที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลก
มันคืออะไรแอปวิว
หลายผู้หลายคนบอกว่าเบิ้งหนังเกาหลีเบิ้งอยู่ใน YouTube
เออ
เบิ้งแล้วมีแต่ภาษาเกาหลีเบิ้งแล้วพอเข้าใจมีตั้งแต่ความสวยความงามของพระเอกนางเอก
เออ
มักความงามความหล่อซื่อๆ
แต่ว่าฟังไม่รู้เรื่องเลย
ฟังไม่รู้เรื่อง
เออฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่แอปวิวบัดที่นี่เข้าไปในแอปวิว
ครับ อ่า
เพิ่นสิมีหนังเกาหลีสามารถเลือกภาษาได้
แม่น
โอสิเป็นภาษาอีสานภาษาไทยภาษากลาง
อ่า
ได้หมดเลยนะครับเสียรายเดือนอยู่ประมาณเดือนละสี่ร้อยถึงแปดร้อยบาท แต่ในมือของผมตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดอยู่แปดใบน้องอุ๋งอิงมาลูกมาเออกับโซเฟียโซเฟียเขายังลูก
โซเฟีย
กับโซเฟียเออนักร้องออดิชั่นโอ้มีนักร้องออดิชั่นแปดใบนะครับเบอร์สวยๆเบอร์งามๆครับอยู่ในมือน้องอุ๋งอิงครับขอเพียง
นี่
ท่าน
กติกา
อยู่ในมือกติกาก็คือ
มีแอปวิวยางมาเลยค่ะ
แอปเดียวคืออะไรหน้าตาเป็นแบบนั้นครับสีเหลืองๆไปเหลืองๆถ้าใครมีอยู่ในโทรศัพท์ลุกมาเลย
ไอสีเหลืองๆเลยค่ะ วีไอ
วี
ไอยู
ยู
มีไหมในโทรศัพท์มี
โหลดใน Play Store เข้ามาเลยนะครับโหลดใน
ไหม
Play Store เข้ามานะครับจะเป็นแอปวิวนะครับจะเป็นแอปวิว
เปิดมาเลยเปิดหน้ามาเลย
วี ไอ ยูแปดท่านแปดคนเท่านั้น
เปิดแอปมาโชว์เลย แค่
ครับ
นะจ๊ะเอออุ้งอิงมาแล้วลูกเออมา
เปิด
เอายกมือฉายไฟมาได้เลยยกมือฉายไฟมาได้เลย
แล้วมาแล้ว นี่มาแล้วเอานักร้องออดิชั่นมาลูกมาขณะที่นั่นเดี๋ยวพี่อุ้งอิงเอาทีหลังก็ได้
แค่เปิดแอป
เออ เอามา
ศิลปินมาเลยครับน้องออดิชั่นมาเลยครับผม
เออมาเลยลูกมาเลยเดี๋ยวอุ้งอิงทีหลังก็ได้มา เดินมาเลยฮะ ฮะ
อ๋อบอแมนออดิชั่น
อ๋ออยากโชว์ตัวเอาถ้างั้นเดี๋ยวรออุ๋งอิงแป๊บหนึ่งกันนะลูกเดี๋ยวเออ
อ่า คนคนนี้ผมจำได้ไม่ต้องออดิชั่นรับเลย
ฮะ
รับเลย
เออ เหลือกี่ใบลูกเหลือห้าใบ
เหลืออีก
เออมานะครับสามารถเลือกภาษาได้ตอนนี้เป็นพรีเมียมนะครับเป็นบัตรพรีเมียมหกเดือน
ใช่ ใช่ใช่
ไม่ต้องมีโฆษณานะครับและสามารถเลือกภาษาเบื้องได้มัดเมื่อมัดขึ้นภายในหกเดือนนี้
ห่วย
นะครับนี่บัตรตัวนี้ใส่เป็นบัตรเข้าชมแอปดิว สันเดย์
เบิ่งได้เบิดมือเลย
ใช่ปกติแล้วจะซื้อเข้าไปดูนะครับแต่วัน
อ๋อ
ใครยังไม่
นี้นำมาฝากให้กับท่านนะครับเหลือใบสุดท้ายเลขสวยด้วยเอา
ใครมีแอป
อ่าอยู่อยู่ตรงไหนยกมือมา
อ่า เออโหลดมาเลยนะครับโหลดมาเลยหลายผู้หลายคนว่าเอาแม่นนี้อย่างให้พี่น้องกับไปเบื้องหนังเกาหลีที่สามารถเลือกภาษาได้นะครับซึ่งผู้ให้การสนับสนุนสาวน้อยเพชรแพงวันนี้โดนๆยังสิมาแจกเธอหนึ่งได้พี่น้องครับตัวนี้เป็นบัตรพรีเมียมมีรหัสเข่า
นางญี่ปุ่นได้ปะ อ่านี่นางญี่ปุ่นได้ปะ
มีรหัส
ไม่เป็นเกาหลีครับ
เป็นเกาหลี
ใช่เป็นเกาหลี
บัตรตัวนี้มันคือออกยากแท้
นะครับ
มีซีรีส์เกาหลีซีรีส์จีนนะคะแม้แต่ซีรีส์ไทยที่ไม่มีใน
ใส่ เออ ก็ยังมี
YouTube มีในแอป
มีอยู่ในแอปวิว
มีในแอปนี้
เหลือใบสุดท้าย
อ๋อ ครับผม
เปิดแอปมา
ไหน
อ๋อ
อยากได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิไปเบิ้งที่ไหนระบัดที่เหนียวขัน
ฝั่งนี้มีครับฝั่งนี้
อ่าหมดหรือยังลูกหมดแล
หมดแล้วยังหมด้แล้ว
หมดแล้วค่ะ
วอ่ะขณะที่หมดแล้วขณะที่รอนะครับขออนุญาตเปิดไฟอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนก่อนที่อุ้มจะร้อง
ที่มาช้าไป เปิด
เปิดเฮ็
นะครับ
ทำไม
ดอย่างเงี้ย
เปิดทำไมอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนครับก็คือดื่มโสมโอทีดีพรมิซิงและแอลคาร์นิทีนวิตามิน
วีค่ะ
ผสมสารสกัดจาก
โสมค่ะ
ขวดใหญ่ๆแค่
สิบบาท
หาซื้อได้ที่
ร้านค้าสะดวกซื้อค่ะ
มีจำหน่ายขายขวดละ
สิบบาท
มาวันนี้เราแจก
ฟรี
เราไม่
ขาย
ขาย
เอาจังไหนแท้สิขายหรือบ่ขายพี่น้องงง
แจก
ฟรี
ไม่
ขาย
เออเอาเอาแน่ๆพี่น้องงงนะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับแจกฟรีนะครับขออายุ
สิบแปดปีขึ้นไปค่ะ
ต่อแถวไปเลยครับขอสักสามแถวนะครับพี่น้องเขาเป็นระเบียบเรียบร้อย
ต่อแถวเลยแจกฟรีครับแจกฟรี
แจก
ขอ
ด้านหลังนะครับ
ฟรีนะครับ
ขอสามแถวเนี่ยเข้าแถวให้เป็นสาวน้อยด้วยนะครับ
แจกฟรี
เอา
ทำไมครับ
เป็นอะไรที่จะขอแถวเป็นสาวหน่อย
เอาวงสาวน้อยได้ว่าระเบียบไว้ได้
เอาต่อแถวพี่น้องครับอายุสิบแปดปีขึ้นไปอ่ะอุ้งอิงมาลูกเพลง
ใส่ว่าสร้างเขาค่ะ
ใส่ว่าสั่งเขา
ทั้งที่ร้องเพลงทั้งคุณแจกครับอีกสักสองผลงานเพลงอุ้งอิงแล้วก็ของน้องร้องโชว์อีกหนึ่งผลงานเพลง
อ่า
ครับเจ้าหน้าที่ก็รับได้นะครับเจ้าหน้าที่ที่นั่งอยู่ตรงนั้นรับเครื่องดื่มได้เลยนะครับ
มายาวี หลังจากจบศิลปินสองคนนี้แล้วเรียนเชิญคณะกรรมการขึ้นสู่เวทีเปิดงาน
ครับผม
นะครับขอบคุณทีมงานของเฮียตุ้มตามด้วยนะครับใส่คือว่าสั่งเขา ขันห้าขอเฮ็ดจังสี่เจ้าสิว่าจังใด
บ่หารสร้างดอกจากแล้วสิ
แม่นบ่เพราะว่าเจ้าสิคือจังใดอย่างผู้มีประสบการณ์เนาะ
โอ้ยจังหลานน้องข่อยคือบ่เคยสันทัดทั้งนี้แหม
มอด ผู้มีประสบการณ์วางในเพื่อน
โอ้ยแม่นบ่ คันว่าไปจังหวัดใดก็มีเมียเบิดทุกจังหวัดว่าซั่น
อย่าเว้าแห้งอย่าเว้าแห้ง
ข้าเจ้า ข้าเจ้าข้าเจ้าเลือสีเสือเฮาได้ลูก
ขี่รถจากขับมวงน่ะลูกละดอกมาทางขับบ้านขับบิดขับบอเนี่ยออกมาทางวาลิตขี่แห้งบ่ได้ได้มาพังพ้นเด่น
อำเภอละคนซั่นล่ะเนาะ
มาแห้งบ่ได้
เออนั่นเป็นหยัง
มันยันตำลูกกับเมียเจ้าของน่ะเนาะ
อ๋อ
มันสิยากไง
อ่า
บ่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้งอิงจะร้องต่ออยู่เดี๋ยวให้น้องร้องมาโชว์ตัวก่อนลูกมาเออ
ครับผม
น้องน้องสาวน้องอุ้งอิงเหรอ
อุ้ยอีหลีบ่เด่น
เออเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนเออเอาขอไม้มาลูกไม้มา
น้องสาว
น้องสาวอยู่แต่ว่าโตใหญ่กว่า
ไม้อยู่ตรงนั้น
เออ
มาพ่อหลอดมารับเลยติ
รับเลย
เออหนูชื่ออะไรลูก
ว่ากันตาตีได
เออหนูชื่ออะไรลูก
น้องฝนค่ะ น้องฝนสุภการค่ะ
น้องฝน
ผลสุภการ
ฝนฝนก็มาแล้ว
ผลก็มาเลย
หวังว่าฝนก็คงจะไม่มา
ผลผลก็ไม่มา
เออ แม่หยังคือเห่าเธอแล้วเนี่ย
เต๋าเต๋ากันเห็นผู้แก่ผู้สาวหัน
ให้มันเป็นจังสีเด้อบัดเทื่ออุ้งอิงขึ้นนะว่าเมียตาย
คืออย่างคืออย่างกองหญิง
ตีบ่ได้
น้องฝนอายุเท่าไหร่ลูก
อายุสิบหกปีค่ะ
สิบหกปีโอ
สิบหก้ปีเอางี้
บ่ธรรมดาหนูเป็นคนหนูเป็นคนที่ไหนลูก
น้องโชว์
สกลค่ะ
สกลนครอำเภอ
อำเภอเจริญศิลป์ค่ะ
โอ้มาจากอำเภอเจริญศิลป์แถวสว่างแดนดิน
สาวเจริญศิลป์
จากสาวเจริญศิลป์มิตรพวงงามเด็กเออวันนี้อาจารย์ตัวแฟน เพลงของพี่สุสายเจ้าของผลงานเพลงอยู่ที่นี่นะครับอีกสี่ผลงานเพลงลูกนะหลังเวทีเตรียมตัวเลยนะจ๊ะนะครับมือนี้ว่ามีการเปิดงานนะครับขอบคุณทีมงานเติ้ลเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับขอบคุณทีมงานของพี่น้องชาวบ้านพานขอบคุณพี่น้องบันไกลบันไกลทุกทุกท่านครับที่เสียสละเวลาอันมีค่าโดนแล้วว่าได้มายามเพียงลองทางสกลนคร
อ่า มัน ไม่มีการเปิดงาน ครับผม สกลนคร
นะครับไปยุทธทางอีสานไต่ขึ้นมาอีสานตอนบนฝากไว้กับพี่กับน้องเนี่ยเอากับงานเพลงนี้ครับจากน้องฝนครับ
งานเพลงของสุสายใยเพชรบ้านแพง รับเลย รับเลย
ฟังเสียงก่อนค่ะ
อ่านมาได้
อายมานั่งเฝ้า จนใจเงาเงาแอบหัก คบไปคักคัก น้องจึงหูจักความจริง ลอยมาจีบฟรีทั้งที่มีแฟนแนบแอบอิง เอาความเนียนความนิ่ง มากลิ้งมากลอกหลอกกัน ซื้อของมาให้ ข้อความหวานหวานส่งมา เลิกงานแวะมา ได้ยังก็มาแบ่งปัน อ้ายมีแฟนแล้วยังหาเรื่องแซวมาแอวใจ กัน มาอยู่กับน้องนานนานบ่สงสารแฟนอายหรือไง ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่ง